พร้อม symbolic อะไรสักอย่างที่อยู่ในถาดนั้น พีพีกฤษฏ์ค่ะ และขอเสียงปรบมือให้ผู้กำกับของเรานะคะ ผู้กำกับของเราคุณบอสนฤเบศกูโนค่ะ และโปรเจกต์ของ พี พี และบอสนะคะ ชื่อว่าเป็น working title เฉยๆเนาะ
ใช่ครับ
ชื่อว่า Project D ก่อนอื่น บอสต้องเป็นคนเฉลยพี่แล้วล่ะว่าโปรเจกต์นี้เกี่ยวกับอะไร และ พี พี เขาถืออะไร
โอเค เราเปิดฝากันก่อนดีไหมพี่
ทุกคนพร้อมนะคะ ไปเลยลูก
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่าแหลมแหลมคมคม
แหลมแหลมคมคมๆเรื่องมันเป็นยังไงคะบอส
ครับก็จริงๆ Project D ก็มันจะย่อมาสองความหมายนะครับพี่โอปอก็คือ
ค่ะ
อันแรกก็คือ D ก็คือทุเรียนครับ
Durian เนาะ
Durian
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 จะมาทุเรียนไม่ได้ a durian
Durian ใช่
Durian
ซึ่งเรื่องจะเกี่ยวกับทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
และอย่างที่สองก็คือตัวละครที่พีพีรับบทบาทเนี้ยชื่อดีครับ
อ่า ตัวดีนี้ดีกับ durian
ครับ
นั่นเองนะคะ และตอนนี้ถ้าถามพี่ก็เพิ่งตอนนี้พี่ก็ตกใจที่บิวกิ้นบอกว่าภาพยนตร์ของบิวกิ้นจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีพีด้วย
เรื่องแรกเหมือนกันครับผม
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดี
<laughs> เพราะว่าเราคือโปรเจกต์ดี
เพราะว่าโปรเจกต์ดี
อ่า
ก็จริงๆดีใจครับผมดีใจมากกว่าที่ที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย แล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของพีมากๆสำหรับสำหรับโปรเจกต์นี้ เพราะว่าหลังจากที่เราอ่านบทแล้วก็ทำทำการบ้านอะไรกันมา ก็รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างท้าทายมากๆครับผม
ค่ะ ซึ่งในโปรเจกต์นี้ถ้าคนติดตามงานเมื่อวานก็เป็นกระแสทีเดียวเพราะเพิ่งมีการบวงสรวงไป พี่บอสไม่ได้มีแค่พีพีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังมีใครอีกคะ
ก็ในเรื่องก็จะมีพีพีนะครับ แล้วก็มีอิงฟ้าแล้วก็พี่ๆท่านท่านอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ ที่ร่วมในโปรเจกต์นี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้น้องอิงฟ้ามาไม่ได้ แต่อิงฟ้าฝากอะไรมาถึงคุณผู้ชมในวันนี้ รวมทั้งพี่บอสแล้วก็พีพีค่ะ
ตอนแรกที่ทราบว่าจะได้เล่นกับพีพีคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราจะเก่งหรือเปล่า เพราะเราก็ชอบเขามากเลย เป็นแฟนคลับแบบชอบฟังเพลงเขาด้วย ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็แบบว่าเป็นเกียรติมากๆเลย เพราะเราก็ดู จี ดี เอช มาตั้งแต่เด็กแล้ว ภูมิใจที่แบบมาถึงจุดหนึ่งที่เราได้ร่วมงานกับค่ายหนังที่เราแบบชื่นชอบ และยิ่งได้มาร่วมกับ พี พี ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เป็นแฟนคลับเขาด้วย น่ารักมาก ขี้อ้อนมากเลย ถึงจะชอบแล้วก็เป็นแฟนคลับขนาดไหนนะคะ แต่ว่าในหนัง อาจจะ <laughs> รอติดตามชมค่ะ อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand
ขอบคุณน้องอิงฟ้าค่ะ พีพีรู้มาก่อนไหมว่าอิงฟ้าเขาเป็นแฟนคลับเรา
รู้นะที่จริงที่จริงก็เดี๋ยวแบบเหมือนมีแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยส่งมาครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเออเขาชื่นชอบเราอะไรเงี้ยพี่โอปอ
ค่ะ แต่ว่าพีพีลูก เมื่อกี้เขาเขาชอบเราเขาเต้นเพลงเรา
หนูต้องเต้นเพลงเขาเหรอ
ลูกก็ต้องพิสูจน์แบบเขาให้ใจเรามา เราก็ต้องให้ใจเขากลับ
หนูขอเต้นแบบเออเงินเท่านั้นที่น้อง everything ได้ไหม
ถ้าเรามีเพลง แต่ว่าอิงฟ้าเขาจะมี sound ของเขา sound เพลงอย่างอิงฟ้า
ไหนอะไหนไหนไหน
ขอ sound เพลงอย่างอิงฟ้าแล้วหนูร้องเพลงพี่เปิ้ลไอรินคอมก็ได้
อันไหนเร็วเลย
แล้วแต่ทางเราอ่า
ใช่ปะใช่ปะเรามีท่าแบบท่าวีลแชร์
ใช่ใช่ อ่า
ถอดสูตรเลยเหรอ
สักหน่อยสักหน่อย เอาจริงๆมองจากข้างหลังก็รู้ว่าไม่ใช่ไม่อยากเต้น แต่งานเช้าเลยยังไว้กึ่งหนึ่งนะคะ จริง ๆ ตอนนี้โปรเจกต์นี้ถึงไหนบอสพี่ถามได้ไหม
ครับก็เมื่อวานบวงสรวงไปใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักวีคหนึ่งเดี๋ยวเปิดกล้องแล้วครับ
ค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เอ๊ะ เมื่อกี้จังหวะแรก เอ๊ะ
เอะนิดนึงแบบว่าตื่นเต้นไง
อ่า
อ่า
ทุกคนก็ตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้นะคะ โปรเจกต์ดีฝากไว้ด้วย ปลายปีได้ดูเนาะ
ใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพีพีและบอสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ